สำหรับไลฟ์วันนี้นะคะ มาพบกับการ์ตูนแล้วก็พี่สารต้องบอกเลยนะคะ
ครับ
ว่าเราสองคนไม่เจอกันนานมากๆ
ใช่
วันนี้มาเจอกันสองคนทั้งทีนะคะ มี special อะไรมาให้คุณผู้ชมหรือเปล่า
ใช่ก็ special ของเราวันนี้นะครับ แน่นอนครับสำหรับรถทั้งสองคันนี้นะครับมาด้วยความแตกต่างมากับเครื่องยนต์ที่เป็นเบนซินนะครับและก็ดีเซลนะครับและสำหรับรุ่นนี้ต้องบอกว่าหายากมากๆ
ค่ะ อืม
เพราะว่าเข้ามาเนี่ยทีไรเนี่ยขายหมดเร็วทุกทีนะครับ
ค่ะ
กับ Mercedes-Benz นะครับ GLC สองห้าศูนย์ Coupe AMG ทั้ง สอง คันนี้กันเลยนะครับ
อืมเรียกได้ว่าฮอตมากเลยนะคะมาไวไปไว
ใช่
ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าทั้งสองคันไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หรือว่าเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ มีข้อดีแล้วก็ความสวยอย่างไรบ้าง ที่สำคัญนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น
กับคันแรกของเรานะครับกับ Mercedes-Benz นะครับ GLC สองห้าศูนย์ Coupe AMG นะครับกับตัวรถคันนี้นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์นะครับวิ่งเพียง สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ เพจ เค ตั้งไว้เพียง สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับในส่วนของคันนี้นะครับยังมาพร้อมกับตัวจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือเครื่องยนต์นะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองพัน เทอร์โบนะครับกับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้ากันเลยทีเดียวนะครับกับเกียร์อัตโนมัตินะครับเก้า speed ด้วยนะครับถือว่าคันนี้นะครับใหม่สุดๆเลยนะครับในส่วนของไฮไลท์รถคันนี้นะครับยังมาพร้อมกับตัวรถนะครับสีขาวนะครับและภายในนะครับจะเป็นเบาะ two-tone นะครับสีดำแดงนะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับภายในห้องโดยสารด้วยนะครับในส่วนของรถคันนี้นะครับ part ชุดแต่งรอบคันเลยนะครับเป็น AMG Sport Package นะครับแล้วก็ดาวด้านหน้านะครับตัวนี้เป็นดาวเต็มนะครับเป็นดาว Distronic Plus นะครับเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับแล้วที่สำคัญนะครับในฟังก์ชันของตัวรถปี สองพันสิบแปด นะครับที่นอกเหนือจาก Distronic Plus แล้วนะครับยังมีระบบนะครับ Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับผมไฟหน้านะครับตัวนี้เป็นไฟหน้า Intelligent Light System นะครับและในส่วนของตัวล้อนะครับก็ยังมาพร้อมกับลายนะครับที่เป็นแบบ Multi Spoke นะครับขนาดถึง ยี่สิบ นิ้วเลยทีเดียวนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับของตัวรถการดีไซน์ของ GLC นะครับตัวนี้นะครับให้ความสปอร์ตนะครับแล้วก็หรูหรานะครับและในส่วนของเสริมหล่อด้านข้างนะครับก็ยังมาพร้อมกับบันไดข้างแบบสปอร์ตนะครับแบบ Side Leaning Board นะครับตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับในการขึ้นและลงรถนะครับ หลังคาตัวนี้นะครับสำหรับ GLC รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับก่อน GLC สองสองศูนย์ นะครับจะได้ออปชันในเรื่องของตัวหลังคานะครับที่เป็นหลังคาแบบสลูปนะครับการดีไซน์นะครับของตัวรถ GLC Coupe นะครับด้านหลังนี่ต้องบอกเลยว่าหล่อมากๆนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับฝาท้ายตัวนี้นะครับเป็นระบบฝาท้ายแบบ Hand Free Access ด้วยนะครับแล้วเข้ามาสู่ในห้องโดยสารของ GLC Coupe คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับเพราะมาพร้อมกับตัวเบาะ two-tone นะครับสีดำแดงนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันของตัวรถคันนี้นะครับ ปี สองพันสิบแปด ต้องบอกว่าออปชันคันนี้ค่อนข้างเยอะมาก ๆ นะครับ แล้วก็ยังมีระบบ Heads Up Display นะครับ ที่เราสามารถสวิตช์เปิดได้นะครับ ตัวนี้ตัวกระจกเนี่ยก็จะมีการสะท้อนนะครับ ความเร็วเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่กระจกเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเนี่ยละสายตาไปมองที่เรือนไมล์นะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัยแบบ สาม ก้านท้ายตัดนะครับ แล้วก็สำหรับตัวรถคันนี้นะต้องบอกว่าหายากมากๆ เพราะว่าตัวรถเนี่ยปีใหม่มากๆนะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ แล้วที่สำคัญเลขไมล์วิ่งเพียง สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถคันนี้นะครับ รีบเลยนะครับ เรายังมี ไลน์ แอดนะครับ ทักกันมาใน ไลน์ แอดได้เลยนะครับ ที่ แอท เบนซ์ อันเดอร์สกอร์ เอ็น เค นะครับผม
ขอต่อคันที่ สอง ไม่รอช้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับสีเทา Selenite Grey ค่ะ ซึ่งเป็นสีที่มีความโดดเด่นแล้วก็ความสวยหรูคลาสสิกมากๆเลยนะคะ เหลือบไปเห็นเบาะด้านในของเขาค่ะ เป็นเบาะสีน้ำตาล Saddle Brown นะคะ ให้ความหรูหรามากที่สุดเลยค่ะสำหรับ GLC สองห้าศูนย์ Coupe คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลค่ะคุณผู้ชม ขนาดถึง สองพันสองร้อย ซีซี กับอีก สองร้อยสี่ แรงม้านะคะ ดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิก แล้วก็เป็นรถที่หลาย ๆ คนถามหา ชุดแต่งของเขานะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง body part AMG รอบคัน ไฟหน้าของเขานะคะ เป็นระบบ LED Intelligent Light System นะคะ กระจังด้านหน้าเป็นแบบ Diamond Grille ค่ะ ตัวล้อ AMG Multi Spoke ขนาด ยี่สิบ นิ้ว สำหรับดีไซน์แล้วก็สรีระด้านข้างของตัวรถคันนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าเขาเป็น เอส ยู วี ขนาด Middle Size นะคะ แต่จะมีความโฉบเฉี่ยวค่ะ ในตัวของสรีระตัวรถทำให้รถคันนี้นะคะ มีความสวยมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านล่างนะคะจะมี side running board หรือว่าบันไดด้านข้างนั่นเองค่ะ ด้านท้ายค่ะจะมีดีไซน์ที่สวยหรูตามแบบฉบับคูเป้ พร้อมระบบฝาท้ายไฟฟ้า Keyless Go Package แล้วก็ Hand Free Access ที่สำคัญมีสปอยเลอร์ด้านหลังเพิ่มความสวยให้กับด้านท้ายรถคันนี้อีกด้วยนะคะ สำหรับดีไซน์ภายในนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าสะดุดตากับโทนภายในมาก ๆ เลยนะคะ ที่เป็นสีน้ำตาล Saddle Brown ค่ะ บ่งบอกถึงความหรูหราคลาสสิกแล้วก็luxury สุด ๆ เลยนะคะ ดีไซน์ภายในค่ะ ห้องโถงผู้โดยสารนะคะ จะมีความโปร่งโอ่โถงมาก ๆ ตัวเบาะนะคะ จะเป็นระบบปรับไฟฟ้าพร้อม Memory Package เครื่องเสียงคันนี้นะคะ ได้ Burmester Surround Sound System ด้วยค่ะ ในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ ออปชันก็จัดเต็มเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย Multifunction นะคะ ระบบ Heads Up Display กล้องถอยหลังแล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน ออปชั่นคันนี้ถือได้ว่าจัดเต็มมากเลยทีเดียวค่ะ และรถคันนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เลขไมล์นะคะ วิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ กับราคาสุดพิเศษเลยนะคะ ที่เบนซ์เคตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ที่สำคัญเป็นรถสุดเบนซ์ไทยแลนด์ ใครกำลังมองหา จี แอล ซี Coupe สีเทาเบาะน้ำตาลสวยๆ แบบนี้นะคะ ต้องรีบแล้วค่ะ อยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ สำหรับ จี แอล ซี สองห้าศูนย์ Coupe ทั้ง สอง คันที่เราสองคนนำมาไลฟ์นะคะพี่สารเรียกได้ว่ากินกันไม่ลงเลยทีเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
ใครชอบคันของตูนคะจะเป็นสีเทาเบาะน้ำตาล เครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัด ราคาเพียงแค่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ
หรือนะครับกับคันที่สองนะครับกับ จี แอล ซี สีขาวเบาะแดงนะครับเครื่องยนต์เบนซินนะครับรถใหม่เนี่ยสี่ล้านกว่าบาทนะครับพูดง่ายๆว่าคันนี้นะครับ
อืม
save กว่ารถใหม่เนี่ยไปถึง หนึ่ง ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องรีบแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เบนซ์เค
ที่เดียวจบครับครบทุกความต้องการ
ครบทุกความต้องการค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ